สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเราเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับรายการของเราครับจะนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยน้อมนำแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้ทรงวางรากฐานในการดำเนินชีวิตไว้ให้ครับโดยนำเสนอผ่านตัวเกษตรกรต้นแบบชุมชนตัวอย่างครับที่นำแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านไปปฏิบัติแล้วก็ประสบความสำเร็จ เนื้อหาช่วงแรกของรายการจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้ในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ สวัสดีครับคุณนนท์ครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
ตอนนี้คุณนนท์ทำอะไรอยู่ครับ
ก็มาดูผักในแปลงเนี่ยครับว่าเป็นยังไงบ้างมีแมลงมีอะไรหรือเปล่าเงี้ยครับผม
อ๋อ ครับผมวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูฟาร์มของคุณนนท์ครับเรื่องฟาร์มสุขกินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ผมอยากถามคุณนนท์หนึ่งเรื่องของสุขกินได้ที่มาของสุขกินได้นี่มาจากไงครับ
ที่มาของสุกิน่าคือมาจากการที่เมื่อก่อนเนี่ยเราทำสวนกล้วยไม้แล้วมันมีเรื่องของสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วคุณแม่เนี่ยต้องเข้าไป
ครับ ครับ
ฉีดปุ๋ยฉีดยาในฟาร์มกล้วยไม้แล้วมันมีเรื่องของค่าสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในเลือดเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ
เราก็เลยเลิกทำสวนกล้วยไม้แล้วมาทำอะไรที่มันปลอดภัยต่อตัวคุณแม่ก็เลยมาทำผักออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ความ
อ๋อ
ที่มาของคำว่าสุขกินได้ก็คือมาจากการที่คุณแม่ทำร้านอาหารด้วยทำร้านอาหารที่เราใช้
อ่า ครับ
วัตถุดิบหลักในฟาร์มเราเนี่ยไปใช้ในร้านอาหาร
ครับ
แล้วก็เวลาคนทานเข้าไปเนี่ยรู้สึกมีความสุขอะไรเงี้ยสุขที่สามารถกินได้ความสุขที่สามารถ
อ่า
สัมผัสได้จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไปทำ ในส่วนของสายการท่องเที่ยวทำโรงแรมทำอะไรมาก่อน
แล้วทำไมถึงมาเลือกการปลูกผักที่เป็นผักอินทรีย์อย่างเงี้ยครับ
เดิมทีแล้วเนี่ยเมื่อก่อนน่ะเป็นการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะครับแต่เราเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ใช้สารเคมีเหมือนกันคือคำว่าไม่ใช้สารเคมีคือไม่ใช้พวกยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่ก็ยังมีปุ๋ยมีอะไรอยู่ที่เป็นกระน้ำอยู่ถูกไหมฮะ
มีจะใช่ก็เป็น อาหารสารอาหาร A สารอาหาร B เหมือนเดิมปกติครับแต่ทีนี้คือ ปัจจัยหลักที่เราต้องเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีแรงงานครับแรงงาน
ครับ
หายากมาก เราก็เลยเปลี่ยนจากการทำผักไฮโดรโปนิกมาเป็นผัก ออร์แกนิกผักอินทรีย์เลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็นำรางเนี่ยที่ปลูกไฮโดรโปนิกเนี่ย
ครับ จะเห็นตรงนี้ล้างใช่ไหม
ใช่ครับมาพลิกด้านทำมาเป็นโต๊ะปลูกผักแล้วก็ยกเลยเนี่ยเพราะโต๊ะก็ใช้โต๊ะเดิมครับใช้
ฮะ
แบบพื้นเดิมเลย
ไอตัวผักที่เราคุณนนท์ปลูกที่ฟาร์มเราเนี่ยครับมีผักอะไรผมเห็นรอบผมนี่มีผักหลายชนิดมากเลยผสมผสานมากมีอะไรบ้างครับ
ใช่ก็จะมีพวกผักสลัดก็จะมี green oak red oak แล้วก็ cos แล้ว
อันนี้คือ cos ถูกไหมข้างหน้าเรานี่
ใช่ครับแล้วก็จะมี
cos
wild rocket นะครับแล้วก็จะมี
rocket
watercress เขียวแดงนะฮะแล้วก็มีผัก
ครับ ครับ
kale ครับผม ที่เราปลูก
อันนี้ตลาดของคุณนนท์คือแบ่งเป็นตลาดที่ขายเป็นผักสดด้วยแล้วก็เป็นร้านอาหารแปรรูปด้วยใช่ไหมครับที่มาของการทำร้านเลยรู้สึกไงมันมาจากไงครับ
ด้วยครับ ด้วยครับใช่ครับ จริงๆที่มาของการทำร้านเนี่ย มันเป็นหนึ่งในแผนธุรกิจที่เราต้องทำในการปลูกผักเนี่ยครับคือว่าเพราะเราเมื่อก่อนเราปลูกผักค่อนข้างที่จะเยอะเราส่งไหนบ้างเมื่อก่อนเนี่ยผักไฮโดรโปนิกเราส่งที่โรงแรม
ครับ ครับ
5ดาวที่อยู่ในใจกลางเมืองเช่นแบบแถวสุขุมวิทเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ปริมาณมันอาจจะที่โรงแรมเขาใช้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากเท่าไรแล้วซึ่งผักเราอะเมื่อก่อนน่ะเรา ผลิตได้เดือนหนึ่งประมาณเกือบๆตันอะไรเงี้ยครับมันเยอะมากแล้วเราก็ต้องแบบหาวิธีกระจายผักให้มันน้อยที่สุดหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยทำร้านอาหารด้วยแล้วก็มาขายส่วนตัวเองด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็คือว่าคุณมีการวางแผนธุรกิจกันว่าเราปลูกผักแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะไปขายกระจายสินค้ายังไงก็คือฐานลูกค้าหลักของเราก็คือเป็นการขายเป็นผักสด
ไปขายใคร ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้พอเราขายไม่หมดปุ๊บเนี่ยเราก็คิดว่าเราต้องมีการแปรรูปถูกไหมครับ
ใช่ครับเราก็เลยทำร้านอาหารแล้วเราก็ขายผักในร้านอาหารด้วยเงี้ยครับแล้วเราก็มีออกไป
อ๋อ ครับ
ออกบูธข้างนอกด้วยไปขายตามตึกออฟฟิศตามอะไรเงี้ยครับเอาผักพวกนี้ไปขายบ้างเงี้ยครับ
ครับ คุณนนท์ก็ได้เหมือนกับสร้างอาหารปลอดภัยให้กับผู้คนอื่นบริโภคด้วยไหม
ผู้คนก็ด้วยครับแล้วก็ ให้กับตัวเราเองด้วยและให้กับครอบครัวเราเองด้วยเพราะอย่างแบบคุณแม่เนี่ยก็พออย่างที่บอกคือพอมีสารเคมีปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรที่มันดีกับเขาเงี้ยอย่างแบบน้ำผัก kale เราก็พยายามเอาให้เขาทานบ่อยๆเพื่อที่ไปล้างสารพิษเพราะ kale มันมี
อืม
ส่วนในช่วยเรื่องของการล้างสารพิษตกค้างที่อยู่ในร่างกายด้วยเงี้ยก็ให้คุณแม่ทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 ครับคราวนี้ผมอยากให้คุณนนท์ฝากถึงเขาเรียกว่าเกษตรกรหรือว่าคนที่มาดูรายการเนี่ยรายย่อยที่อยากจะทำอย่างคุณนนท์บ้างเงี้ยต้องทำยังไงบ้าง
อันดับแรกก็คือหาข้อมูลก่อนว่าเราจะไปเข้ากับเครือข่ายไหนหรือว่า
ครับ
เราอยากจะทำประเภทไหนอย่างเงี้ยเราก็หาข้อมูลศึกษาข้อมูลก่อนอย่างเงี้ยเตรียมตัว มีถ้าเกิดสมมุติมีสถานที่อยู่แล้วก็ลองดูว่าสถานที่ของคุณเนี่ย เพียงพอมากน้อยแค่ไหนทำได้ปริมาณเท่าไร
เราอาจจะทำเล็กๆหลังบ้านก็ได้ใช่ไหม
ใช่หลังบ้านก็ได้ครับหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเริ่มจากจริงๆมันก็ควรจะเริ่มจากหลังบ้านก่อนว่าคุณไปรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทำจากหลังบ้านแล้วก็มันไปรอดก็ค่อยๆเพิ่มไปได้ขยับขยายไปได้
ขยับขยายไปมีการสร้าง branding ไปอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับค่อยๆไปครับมันจะได้ไม่ต้อง เดินอย่างช้าๆแต่เดินอย่างมั่นคงดีกว่าครับผม
นั่นนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำความรู้จากคุณนนท์ไปประยุกต์ใช้ได้ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับคุณครูเปาครับคุณครูสอนนาฏศิลป์โขนครับที่มีการใช้เทคนิคทำมะพร้าวบอนไซครับเพื่อให้เกิดการเพิ่มมูลค่าจากต้นมะพร้าวครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
ครั้งแรกที่เริ่มทำนะครับก็ไปเก็บมะพร้าวที่งอกแล้วมาทำเอามาปอกเปลือกหมดเลยแล้วจับลงกระถาง นะครับแล้วก็ ปล่อยเขาแรกๆเลยสูงลิบเลย สูงลิบเลยแล้วพอ หาข้อมูลศึกษาโดยได้อาจารย์จาก YouTube หลายๆท่านนะครับเราก็เริ่มทำ กรีด เปิดยอดกรีดเปิดกาบทดลองทำถูกผิดถูกจนตายไปเยอะครับกว่าจะได้ ก็ประมาณ เกือบปีได้มั้งกว่าจะรู้เทคนิคที่จะทำให้ไม้ขึ้นฟอร์มมาได้ให้ไม้สามารถอยู่ได้นานหลายๆปีมะพร้าวนี่ได้มาจากหลายๆที่ครับ ทุกสายพันธุ์นะครับทางภาคกลางก็จะมีน้ำหอมเสียส่วนใหญ่น้ำหอม แล้วก็มะพร้าวแกงทางใต้ก็จะเป็น มะพร้าวแกง มาลายู ก้านเหลืองก้านส้มนะครับมะพร้าวไฟโบราณนะครับแต่ละท้องที่เขาจะเรียกไม่เหมือนกัน ลักษณะเขาก็จะแตกต่างกันเราก็เอามา ลองทำ ลักษณะเขาว่าเขามีลักษณะโดดเด่นยังไง มีตาเดียวหรือเปล่ามี3ตามีสีส้มมีก้านเหลืองนะครับตรงนี้ จะทำให้ราคาเขาสูงขึ้นนะครับอย่างลูกนี้ก็เพิ่งจะงอกนะครับลูกนี้ก็เพิ่งจะงอกก็ ระยะเวลาในการเพาะเขาก็ จะอาจจะอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ขึ้นอยู่กับ แต่ละสายพันธุ์เขาแล้วก็ความสมบูรณ์นะครับ ทรงนี้คือทรงน้ำเต้านะครับผ่านมาลูกอย่างลูกนี้ นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ2เดือนกว่า3เดือน นะครับ เราจะเห็นพัฒนาการของเขา นะครับในการเติบโตของเขาขึ้นมา ลักษณะประเภท แต่ละรูปแบบที่เรานิยมเลี้ยงกันในกลุ่มของมะพร้าวบอนไซนะครับก็จะมีประเภทยกราก รากคลุมกะลา นะครับทรงตกกระถาง นะครับแต่ละทรงเขาก็จะมีเอกลักษณ์ ที่ แตกต่างกัน นะครับ อย่าง ประเภทนี้ก็จะเป็นยกรากนะครับเป็นยกราก รากก็จะยกลอยขึ้นมาจากดิน นะครับลอยขึ้นมาจากดินนะครับส่งต้นขึ้นมานะครับแล้วก็รากคลุมกะลา รากคลุมกะลาก็จะเป็นในส่วนของตรงๆนะครับตรงๆ นะครับ ในส่วนของรากก็จะ โอบกะลา ทุกด้านนะครับแล้วก็ทรงตกกระถาง ทรงตกกระถางก็ จะเป็นประมาณนี้ นะครับซึ่งรากเขาจะเอ็นเอียงนะครับเรียกว่าทรงตกกระถาง ในกลุ่มของ ไม้ แต่ ละ ลักษณะนะครับก็จะแบ่งประเภทกันตามนี้นะครับแล้วก็แบบ ปอกเปลือกและไม่ปอกเปลือก ลักษณะเขาก็จะ แตกต่างกันอย่างนี้ก็คือแบบปอกเปลือกนะครับปอกเปลือก แล้วก็มาห่อให้ได้รากนะครับแล้วค่อยมาลงกระถางเลี้ยงในลักษณะแบบนี้นะครับคือ ลอกกากมะพร้าวทั้งหมด โชว์ลักษณะของกะลานะครับจุดเด่นของลูกนี้ก็คือกะลาเขาจะเรียวแหลม นะครับซึ่งก็จะแตกต่างกับกะลาที่เป็นกะลากลมน้ำหอมของบ้านเราปกตินะครับแต่ ถ้าจะเลี้ยงทั้งเปลือกเราจะได้ความสมบูรณ์ของราก อย่างลูกนี้ ผมลอง ปอกเปลือกออกครึ่งหนึ่ง แล้วใช้การหลอกไม้ นะครับใช้การหลอกไม้โดยที่เอาผ้าคลุมไว้นะครับ เพื่อที่รักษาความชุ่มชื้นเขา เราก็จะได้รากที่เส้นใหญ่ นะครับเราก็จะได้รากที่เส้นใหญ่ ออกมานะครับแล้วต่อไปเปลือกเขาเปื่อย นะครับเปลือกเขาเปื่อย เราก็จะมาโชว์รากเขาได้แล้ว นะครับ แบบนี้ก็ปอกเปลือกก่อนครับปอกเปลือกแล้วเลี้ยงด้วยน้ำนะครับคือแช่น้ำไว้ให้รากยาว นะครับพอรากยาวขึ้นมาเสร็จปั๊บเราก็มาจับ ยกรากเพื่อที่ให้เขาเอ็นลงมานะครับในการตั้งทรงนะครับต้นไม้เขาจะ หาแสงนะครับยกหาแสงตลอดถ้าเราหงายเขาแบบนี้นะครับยอดเขาก็ จะพุ่งขึ้นถ้าเราคว่ำลงลักษณะทรงนอนนะครับเป็นทรงตูดมดเขาก็จะอยู่แบบทรงตูดมดถ้าเราตั้งตรงๆเป็นทรงคุมกะลา นะครับเขาก็จะเป็นทรงคุมกะลา นะครับแต่ละประเภทก็อยู่ที่ลักษณะการจัดวางนะครับจะเป็นทรงตูดมดจะเป็นทรงคุมกะลาจะเป็น ทรงตกกระถางอยู่ที่เราตั้งทรง นะครับแล้วก็อีก สายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์ที่ ผิดแปลกลักษณะหรือผิดแปลกพันธุกรรมก็จะเป็นพวก2ยอด3ยอด2หน่อ3หน่อซึ่ง ในธรรมชาติ เขาจะเกิดขึ้นมาเองนะครับเขาจะเกิดขึ้นมาเองอย่างต้นนี้ก็คือจะเป็น2หน่อ2ยอดครับ2ยอดสีส้ม นะครับซึ่งจะเกิดจากธรรมชาติเองเราไม่ได้ไปดัดแปลงเขานะครับปกติมะพร้าวก็จะเห็นมียอดเดียวนะครับแต่สายพันธุ์ ที่เขาผิดพันธุกรรมนะครับเขาก็จะมี2ยอดมั่งมี3ยอดมั่ง เป็นสีเหลืองทองมั่งนะครับแต่ละประเภท นะครับที่ ได้พบมา
คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์ในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแบรนด์ TT Organic Rice ครับที่มีการสร้างแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์และข้าวทับทิมสยามครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
ผมเป็นประธานตลาดเกษตรของจังหวัดนนท์ด้วยนะครับผมก็จะมีตลาดที่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทยพระราม 7นะครับแล้วก็มี โรงพยาบาลทรวงอกนะครับแล้วก็ สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีศาลากลางนะครับก็คือพวกเราจะรวมกลุ่มกันแล้วก็ ผลิตของที่ปลอดภัยนะครับ ไม่ใช้สารเคมีแล้วก็ไปขายตามสถานที่ต่างๆครับก็คือจะสร้างแบรนด์ของตัวเองแต่ละอย่างแต่ละคนไปครับ ถ้าเกษตรออนไลน์ผมก็ จะขายตามในเพจ Facebook LINE นะครับผมหรือไปขายของตามไหนก็แล้วแต่ผมก็จะสร้าง QR code ไว้ให้ลูกค้าสแกนนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมไม่ได้ไปเขาก็จะได้สั่งผมได้นะครับก็คือแล้วก็จะส่งตาม ไปรษณีย์บ้างหรือไปส่งด้วยตัวเองบ้างนะครับ ยุคนี้สมัยนี้คือการขายออนไลน์ ไปขายที่ไหนก็ควรจะที่จะมีการขายออนไลน์ควบคู่กันไปด้วยเผื่อที่เราไม่ได้ไปลูกค้าจะได้สั่งเราได้นะครับตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เห็นผลประโยชน์ตรงนั้นมากมายนะครับเพราะว่าเฮ้ยผมจะทำไปทำไมเพราะว่าผมก็ไปขายอยู่ประจำอยู่แล้วลูกค้าก็ซื้อมาซื้อเป็นรอบๆไปแล้วแต่พอโควิดปุ๊บ ผมเห็นผลประโยชน์เลยครับ ว่าทำไมต้องขายออนไลน์ทำไมต้องสร้าง QR code เพื่อที่จะสแกนติดต่อเราได้ก็คือตลาดปิดหมดเลย ผมไปขายโดยตรงกับลูกค้าไม่ได้เลยนะครับ ก็มาได้การขายออนไลน์เนี่ยแหละครับ ซึ่งทำให้ยอดของข้าวผมไม่ได้ตกไปตอนนั้นผมยังกลุ้มใจเลยว่าเฮ้ยแล้วข้าวผมจะระบายยังไงนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือได้มาตลาดออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook เพจ LINE ต่างๆนะครับก็คือจะมีกลับเข้ามาตลอดเพราะว่าตอนนั้นผมได้ทำ QR code สำหรับ เพจ Facebook ต่างๆไว้นะครับไปขายที่ไหนผมก็จะติดไว้ด้วยก็จะแนะนำลูกค้าว่าให้สแกน QR code ไปนะสแกนอันนี้ไปนะอะไรเงี้ยครับ ตอนแรกๆก็ยังไม่ได้เห็นผลนะครับแต่ว่าพอโควิดปุ๊บ ผลตอบรับกลับมาดีมากเลยครับ ก็เลยจะมีลูกค้า backup กลับมาว่าเอ้ยสั่งข้าวนี้หน่อยสั่งข้าวนั้นหน่อยครับผมก็ ทำให้ยอดขายผมยังไปได้ในช่วงโควิดนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผักผลไม้ต่างๆที่ผมปลูกหรือผมมีนะครับก็ สั่งผ่านตามนี้นะครับผมแล้วก็จะได้ลูกค้าจากต่างจังหวัดด้วยก็คือสั่งข้าวนะครับการขายออนไลน์ก็ดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ห่างไกลไม่รู้ เนาะเราก็ใส่ข้อมูลลงไปว่าเราทำอะไรทำอะไรแต่ในการขายออนไลน์อ่ะ คือคุณต้องลงบ่อยๆลงว่าคุณทำอะไรบ้าง ฉีดยายังไงทำน้ำหมักยังไงนะครับ สร้างความเชื่อใจให้กับลูกค้านะครับผมก็ มันก็จะเลยได้ backup กลับมาว่าตอบรับที่ดีแล้วการที่เราว่าเราส่งจริงขายจริง อย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันโดนหลอกกันเยอะเนาะครับผม ผมเดินตามรอยพ่อเนาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับผมก็เลยทำยังไงที่จะ เอาพ่อมาอยู่ในแบรนด์เราให้ได้ โดยการเขียนแบบ เยอะมากเลยฝ่าที่จะได้ตัวนี้มาผมเป็นคนเขียนเองทำเองทั้งหมดเลยนะ ใครมาที่นี่เขาถามว่าเอ้ย TT คืออะไรนะครับผมก็จะบอกว่าที่มาของ TT ก็คือ ไป search ใน Google ดูว่ามันจะเป็นคำว่าเป็นต้น นะครับ คำว่าเป็นต้นเสร็จผมเอาสีน้ำเงินใส่ลงไปพระมหากษัตริย์เป็นต้นแบบผมครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปกันที่สวนฟาร์มเห็ดกลางบ้านครับที่ได้มีการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนครับและพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้เรียกว่าเรียนรู้เชิงเกษตรและก็อนุรักษ์เพื่อที่จะทำให้เกิดการสร้างรายได้ในชุมชนได้เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
วิสาหกิจชุมชนฟาร์มเห็ดเนี่ยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น แม่บ้าน นะคะ แล้วก็อย่าง แม่บ้านแถวเนี้ยที่ว่าเขาไม่ได้มีงานทำเขาอยู่ที่บ้านเฉยๆไม่รู้จะไปทำอะไรอยู่ก็เหงาอยู่ที่บ้านเนาะเราก็ไปเสนอว่า สนใจไหมถ้าจะมาทำกับเราเนี่ยเราจะสอนแล้วทำแล้วมาช่วยเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็โอเคเนาะเขาก็อยากจะมาทำเพราะมันจะได้แบบเฮ้ยมาทำในฟาร์มเนาะมันก็ดีกว่านั่งอยู่ที่บ้าน เขาก็ได้รายได้ไปแล้ววันละ300 บาทต่อวันเนาะแล้วประมาณสี่คน 3-4 คนเนี่ยพวกเด็กๆก็มีเด็ก อย่างตอนโรงเรียนหยุดอะพวกพักร้อนอะไรต่างๆเนาะโรงเรียนหยุดเทอมปิดเทอมอย่างเงี้ยก็มาขอบอกว่า ผมขอทำได้ไหมเราบอกได้อะไรเงี้ยเด็กประมาณอายุ10 12 13 ขวบอะไรเงี้ยก็มาช่วยนะแล้วคนอายุมากขึ้นแล้วก็สาวๆอยู่บางทีอยู่บ้านอยู่เฉยๆเลี้ยงลูกลูกไปเรียนหนังสือก็ยังมีเวลาเนาะตอนเช้าถึงตอน4 โมงเย็นเงี้ยก็มาแล้วมาช่วยกันอย่างเงี้ยเราก็จะมาสอนก่อนเลยว่าวิธีทำก้อนเนี่ยเราจะอธิบายให้ฟังเลยว่าเนี่ยขั้นตอนการทำก้อนเนี่ยมันจะมีการผสม แร่เลือดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็มา โม่ให้มันเข้ากันดีแล้วถึงมาทำก้อนแล้วก็มานั่งอัดก้อน ใส่ถุงเนี่ยตอนนี้เราต้องการตอนช่วงนั้นนะคะที่เขามาอัดก้อนใส่ถุงเนี่ยมันจะยากมันจะใช้เวลานานอย่างเงี้ยค่ะก้อนเป็นร้อยๆเป็นพันๆก้อนอย่างเงี้ยมันใช้เวลาหลายวันเราก็พยายามสอนเขาเนี่ย วันแรกวันที่สองก็เริ่มวันแรกก็แบบช้าหน่อยเนาะวันที่สองที่สามสี่ห้าก็เริ่มเก่งละทีนี้ก็แบบประสบการณ์ บินมีชั่วโมงบินเยอะหน่อยก็เร็วขึ้นที่เรามีของทานเราก็ทำให้เขาทานนะ เนี่ยเห็ดเหิดเนี่ยผัดเผิดนู่นผัดกระพงกะเพราข้าวเครื่องอะไรต่างๆเราเลี้ยงแล้วก็ทานมีของทานเราก็เอาซื้อมาแล้วก็ให้เขาทานกันแล้วก็เหมือนกับทำเป็นครอบครัวอย่างนั้นนะคะเป็นลักษณะแบบกันเองไม่ต้องมานั่งเรื่องมากนู่นนี่นั่นค่ะทำให้แบบสบายใจกันหัวเราะสนุกสนานเวลาทำงาน ไม่เครียดนั่งฟังเพลงบ้างแล้วก็หา เปิด YouTube แล้วก็แบบ <laughs> เปิดฟังเพลงเพราะๆสนุกสนุกอะไรเงี้ยแล้วก็เล่า เรื่องหัวเราะขบขันกันอ่ะมันก็สบายใจแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆกันเองดีค่ะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีๆมีความสุขนะคะว่าเขามีรายได้เขาสามารถนำเงินตัวนี้ไปใช้อะไรก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือเพิ่มรายได้ให้เขาด้วยเขาก็ happy เราก็ happy ด้วยมาช่วยๆกัน ทำนู่นทำนี่อะไรกันไม่ใช่ว่าแค่เห็ดอย่างเดียวก็มาทำนู่นทำนี่ปลูกนู่นปลูกนี่อะไรเงี้ยมาช่วยๆกันอย่างเงี้ยค่ะในฟาร์มให้ฟาร์มมันดูดีขึ้นด้วยแล้วชุมชนเนี้ยเขาก็เห็น ว่าในฟาร์มของเรานี่เป็นยังไง ทำอะไรเราก็ต้องดูสะอาดเราต้อง control เรื่องคุณภาพควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็ เป็นฟาร์มเล็กแต่ว่า มีคุณภาพ
คุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขที่พอเพียงของคุณอดุลวิเชียรชัยครับที่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตนเองจากการเป็นวิศวกรนะครับมาสู่วิถีของเกษตรกร เพื่อสร้างความสุขให้กับตนเองและครอบครัวและก็ชุมชนใกล้เคียงครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้ในช่วงของสุขใจที่พอเพียงครับ
ก็ จากชีวิตนะครับชีวิตที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมา อยู่กับรูปแบบแบบนี้นะครับ ตอนนั้นก็คิดอย่างเดียวว่าพ่อแม่เนี่ยก็ทำนาอย่างเดียวเกษตรเชิงเดี่ยวคิดว่า เราก็จะมีความสุขในรูปแบบนี้ แต่มันไม่ได้เป็นตามที่เราต้องการทั้งหนี้สินทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมทั้งสิ่งแวดล้อมที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตของครอบครัวเราทำให้เราต้องหาที่พึ่งและที่พึ่งเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดและสำคัญที่สุดก็คือ ศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับทรงมอบไว้ให้กับประชาชนชาวไทย ผมก็ได้น้อมนำไม่ว่าจะเป็นปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเอามาปรับใช้พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีและเราก็ต้องมีความรู้คู่กับคุณธรรมให้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นหัวใจที่ผมเริ่มที่จะก้าวเดินไปในรูปแบบของทฤษฎีบันได9ขั้นนำไปสู่ความพอเพียง พ่อหลวงบอกว่าเราจะต้องพออยู่พอกินนะพอใช้แล้วก็ต้องพอร่มเย็นให้ได้ตรงนี้เป็นขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องมีให้ได้เป็น4เสาเข็มขั้นพื้นฐานต่อยอดไปสู่ขั้นก้าวหน้าก็คือการทำบุญทำทานเก็บรักษาการถนอมอาหารนะครับแล้วก็การขายแล้วก็สร้างเครือข่ายในที่สุดซึ่งตรงนี้พอเราได้น้อมนำศาสตร์ของในหลวงมาใช้ก็ทำให้ครอบครัวของผมนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรารู้จักในเรื่องของการบริหารจัดการนำในเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายอย่างที่ในหลวงบอกว่าเราจะต้องทำบัญชีครัวเรือนให้ได้ก็มาทำนะครับตามขั้นตอนต่างๆจนทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะ สร้างผลผลิตของเราเองเก็บไว้กินเหลือจากกินก็แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านและที่สำคัญคือเมื่อเหลือจากการแบ่งปันแล้วเราสามารถที่จะนำไปขายนำไปแปรรูปแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างดีเลยเมื่อเกิดรายได้แล้วก็เกิดเป็นการสร้างเครือข่ายที่เป็นวงกว้างก็ทำให้อดุลวิเชียรชัยนะครับสามารถที่จะเดินบนพื้นฐานของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมั่นคงได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็พร้อมที่จะเป็นต้นแบบให้กับคนอื่นๆได้เห็นว่าศาสตร์ของพระราชานะครับศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับสามารถที่จะสร้างความยั่งยืนในชีวิตของเราได้จริงนะครับบางคนบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงรวยไม่ได้ไม่ใช่นะครับถ้าเราบริหารจัดการเป็นรู้จักพอประมาณในรูปแบบของเรารู้จักเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเราก็สามารถสร้างรายได้และเราก็สามารถเติบโตบนพื้นฐานของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างดีเลยนะครับและที่สำคัญคือพอมาประยุกต์สู่การทำโคกหนองนานะครับด้วยบารมีของในหลวงรัชกาลที่10นะครับเป็นการสืบสานรักษาและก็ต่อยอดจากพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับก็ทำให้ประชาชนชาวไทยนะครับสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นสามารถที่จะเดินบนพื้นฐานของคำว่าวิกฤตในยุคนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยนะครับแล้วก็ ปฏิญาณตนไว้ว่าชีวิตนี้นะครับเราจะคืนชีวิตให้แผ่นดินนะครับเราจะน้อมนำศาสตร์ต่างๆของในหลวงรัชกาลที่9และรัชกาลที่10นะครับไป ต่อยอดนะครับไปเผยแพร่นะครับถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับ ทุกๆคนที่สนใจแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าศาสตร์ตัวนี้นะครับจะเป็นหนทางรอดนะครับสำหรับประชาชนชาวไทยอย่างแน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะนำความรู้ที่ได้จากรายการของเรานะครับไปปรับใช้ในชีวิตนะครับให้กับครอบครัวสังคมและก็ประเทศชาติได้ครับ สำหรับวันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วอย่าลืมติดตามชมรายการข้าวแผ่นดินของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ